ไม่ขึ้นมันส่งไม่ไป ส่งไม่ เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวรอสดใหม่สักครู่หนึ่ง
อ่ะ
แจ้งไปเลย
อ่ะเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะฮะใครที่ดูใน Youtube ขออภัยด้วยจริงนะฮะเฟซ ตัวคนที่ดู Facebook อยู่แล้วก็ ย้ำอีกรอบนะฮะว่า
รอบ
มีปัญหาครับตอนนี้
Youtube มีปัญหา
อ่ะแต่ไม่เป็นไร อ่ะเราจะพยายามไม่หลุดบ่อย
เหมือน YouTube ขึ้นแล้วนะ
YouTube ขึ้นมาแล้ว YouTube ขึ้นมาแล้ว อ่ะงั้นเดี๋ยว เราไปดูไอ้นี่อีกทีนะฮะว่าเบรกนี้เนี่ยมันจะเป็นอ่าล็อตสองมุกอ่ามันจะมี มุก
มี มุกอำกับมุกด้าน อืม
อ่า
พูดอย่างนี้ อ่าอย่างอย่างมุกอำเนี่ยเราก็จะมีแบบว่ามีมีการอำแบบอำคนนู้นทีอำคนนั้นที
นะ
แล้วมุกด้านคืออะไร
มุกด้านก็ อ่าเขาเรียกว่าด้านที่จะเล่นต่อ
ปล่อย ปล่อยแล้วมันแป๊กอะ
ปล่อยแล้วแป๊กอะไรอย่างเงี้ยปล่อยแล้วแป๊ก
ปล่อยแล้ว
ครับเนาะ คือมุกอำเนี่ยคือเป็นการแต่งขึ้นมานะผมแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็ไม่แน่
อ้าว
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 ชิบ ชิบหาย
เนี่ยแล้วเนี่ยก่อนแล้วมึงพูดอย่างนี้พี่กูก็ระแวงหมดอะดิ
โอ้แล้วแล้วตัวนี้ตัวนี้ระแวงอะไรระแวงหนัก
เออ
นะฮะ หลายครั้งหลายคราวนะฮะเราจะเห็นว่าอากรนะฮะอ่าอำพี่เปเล่ว่ามีมีคนนู้นมีคนนี้มีคนนั้นนะฮะ อ่า ตามที่เราสืบทราบข้อมูลมาฟุกเรารู้ไหมว่าอ่าพี่เปเล่เรามีตกลงมีหรือไม่มี
ไม่มี
เบื้องต้นเราไม่ทราบข้อมูลเรื่องนี้ครับ
โอ้ยจะเล่นอีกเหรอ
เล่นอีกรอบเงี้ยไลฟ์มันดับเมื่อกี้
ไอหาเบื้องต้นมึงก็ยังมึงก็ยังนี่
ไม่มีนะไม่มีอ้าวมาเดี๋ยวเราไปดูมุกอำกับ
เรื่องราวฉากคืองานของแกจริง
เอานะ เออ
เอานะอย่างน้อยเขาจะได้รู้เลยว่าพี่เอ๋
เอ๋
นะ
เอ้า
เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์รวมเป็นรวมของมุกอำกับมุกด้านนะฮะว่าที่เราอำอำกันนะฮะเราอำใครไปบ้างเลยรวมมุกด้านเนี่ยเราอุตส่าห์ฟังกันไปนะฮะแต่มุกด้านหลายหลายมุกมันฮานะคือมันเงียบในพวกเราแต่ฮาคนดูคนดูชื่นชอบก็มี
ใช่
อ่า ไม่รู้
ซึ่งซึ่งอย่างที่ซึ่งอย่างที่เราย้ำนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมุกด้านนะครับเกิดจากเขาคนนู้น
คนไหนวะ
ใครวะ
อ่าไอเซอร์ไม่ต้องหันเขาจำมึงได้
แหม มีการหลบหลีกด้วย
อ่ะไปเลยดีกว่า
อ่ะไปเลยดีกว่าเนาะอ่ะอ่ะไป
ไปเลย
ไป ย
นี่ทุกคนไม่เชื่อใช่ไหม
อืม
ว่าฉันเป็นคุณนายสะอาดนักเถิดเทิงตัวจริงเนี่ย
อืม
ฉันถามอะไรฉันมันก็ได้ ตอบเท่าที่ฉันจะรู้
อืม
อ่ะเดี๋ยวขอเริ่มก่อนกัน
อืม
คุณนายสะอาดชอบมีโอลิใช่ไหมครับ
เยี่ยม
ใช่ไหมครับ
ถามในบท ถามในบทไม่ใช่เอาเรื่องจริงมาพูดเล่น เนี่ยดูดิลิฟต์หล่นไปในร่องนมเลย
ไอ้เหี้ยอันนั้นตกไม่ถูกเลย
โดนไปเท่าไหร่ล่ะ
ก็ ร้อยล้าน
เดี๋ยวโดนจากใครโดนจาก
ทำไมตัวเลขมันคุ้น
อ่า พี่นิดพิจารณาแล้วกัน
นะ
โอ้โหหมดเลยอ่ะตั้งร้อยล้าน
โอ้โหจริงเหรอเนี่ย
จริง
ไอ้โจรชั่วเอาเงินบริจาคไป